โรคภูมิแพ้ คือภาวะความผิดปกติที่เกิดจากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่ไวต้องสิ่งกระตุ้น โดยอาการภูมิแพ้นี้จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายสัมผัสกับสสารบางชนิด ซึ่งสสารที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้จะเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ และเมื่อร่างกายเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้แล้ว ก็จะหลั่งสารฮิสตามีนออกมา จนทำให้ร่างกายเกิดอาการต่างๆ เช่น อาการคัน ไอ มีเสมหะ หายใจไม่ออก ลมพิษ เป็นต้น
สวัสดีค่ะ สุทัศนีศรีจักรนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็อาชีพรับราชการ เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ไปหาหมอไหนหมอไหนก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นนะคะ ทานยาทานยาหมอโรงพยาบาลเนี่ยกี่ครั้งกี่หนมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอาการที่เป็นคือแพ้ทั้งแพ้อากาศ แพ้อาหาร แพ้กลิ่น แพ้ฝุ่นควัน ทุกชนิด แล้วที่มันทรมานที่สุดคือเวลาที่เราแพ้เนี่ย เราหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นปื้นตามเนื้ออ่อนตามตัว มันขึ้นที่หน้าที่ตาด้วย ซึ่งมันทรมานมากนะคะ เวลาเป็น พอเราไปหาหมอหมอก็ให้แค่ยาแก้แพ้มาทาน จนกระทั่งอายุขนาดนี้แล้ว เล่นกีฬาก็แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะระงับอาการภูมิแพ้ได้ หมอก็บอกว่าอ่ะพอมีอาการปั๊บมาหาหมอ และหมอก็จะฉีดยาให้ยาไป จากการที่เราทานยาภูมิแพ้บ่อยๆเนี่ย มันทำให้ตัวบวมหน้าบวม และเหมือนกับคนอ้วนคือน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ บังเอิญนะคะ มี มีสิ่งสิ่งหนึ่งชื่อเซอร์นิตินเนี่ย มันแว่วเข้ามาเข้ามาในหูจากคนที่เคยรู้จักกัน ก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าตัวเองเป็นนักวิชาการ เอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่า เราก็กินมาหลายยี่ห้อแล้ว แล้วทำไมมันไม่หาย แล้ว แล้วเซอร์นิตินนี่มันจะหายได้ยังไง แล้วได้พบกับคุณหมอเมตตา คุณหมอเมตตาชินบุตรนี่ท่านเป็นคนที่น่ารักมากเลย เราก็เลยเรียนรู้เรื่องของร่างกายเรื่องของเซอร์นิตินจากคุณหมอ หลังจากนั้นก็ทดลองทานค่ะ เดือนแรกยังไม่เป็นไร ทานเข้าไปเนี่ยอาการก็คือ สิ่งที่เราเป็นภูมิแพ้เนี่ยเราจะมีขี้ตาเต็มเลยสามวันแรก แล้วตามตัวนี่จะคันมากนะคะ แต่อดทนเอา จนในที่สุดขึ้นวันที่สี่วันที่ห้า อาการต่างๆ อย่างเช่นเท้าบวมขาบวม อาการคันหายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายตัวมาก หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่า ชีวิตฉันต่อจากนี้ จะทานเซอร์นิตินเท่านั้น แล้วตอนนี้ทานเซอร์นิตินมาได้ ร่วมสองปีแล้วค่ะ เป็นที่น่ายินดีมากคืออาการภูมิแพ้หายไป มันทำให้ดิฉันมีความสุขมาก กับสุขภาพใหม่ที่ไม่ต้อง กังวลว่าเราจะแพ้อะไรอีกไหม เราจะนอนหลับไหม ขาเราจะบวมมากไหม หรือว่าเราจะทาน อะไรไม่ได้ เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงและเลือกรับประทานในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ แต่ชีวิตดิฉันขาดเซอร์นิตินไม่ได้ค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ